กิโลที่13ครับลงมาแล้ว อุ enfin ้ยสะดุดลากมาอีกแล้วดีนะใช้เนี่ยทุกคนทำไมรู้เสียแล้วเนาะแล้วก็ อ้าไปคันออฟตอนเที่ยงครับตอนนี้โอ้ยเดเอยโอ้ยเดอยเอ๋ยโอ้ยโอ้ยลากทั้งนั้นเลยทุกคนโอ้โหสะดุดสามลารับทุกคนตอนนี้ย<ส>ีสย่สิบสี่ซีรีส์ครั้งที่วิสต์นอมาแลนนะเขาเปลี่ยนทางใหม่ยากขึ้นยากขึ้น คือกำลังนั่งคิดคกันทุกคนว่าอยากจะเดียน,นี่ยใจมั้ยครับใจตอนนี้อยากจะเดียน,นี่ย